สวัสดีครับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภสุคนมามื้อนี้มากินข้าว กับช่องฟันยังไม่เป็นจริงเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้เมนู ส้มตำกุ้งสดพี่น้องนี่ผักกาดเฮาก็สิมีนี่ แตงแล้วก็ กระชาย แล้วก็สิมี นี่ ยอดมะระขี้นก กับผัก สองสามอย่างหน่อยหนึงพี่น้องมาแซ่บๆกัน บ่หลายกินเพื่ออยู่พี่น้องข้าวแซ่บๆกันมามา อืม หิวแล้วพี่น้องเอ้ย นี่แหละจังซี่ก็อยู่ได้เลยพี่น้องเอ้ยต้องอิหยังหลายดอกกับข้าวกับน้ำกินเพื่ออยู่พี่น้องเอ้ย นี่จำเป้ก่อนอันดับแรก ส้มตำกุ้งสดพี่น้อง ซื้อเข้ามาไม่ได้ตำเองหรอก อืมกุ้ง ว้าว ฝากติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ช่องฟันยังบ่เป็นจริงยังไม่เป็นจริง อืม มื้อนี้กินแบบง่ายๆพี่น้อยส้มตำ อืม ถั่ว ปากกาพอกับมีแค่นี้ละ อันนี้ก็ไปหาเก็บมาเมื่อกี้กับไอ้อันนี้ ถอนมาทั้งต้นเลยพี่น้อง กระชาย อืม แซ่บๆยอดมะระ อืมส้มตำ แซ่บ มาแล้วพี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน อืมกระชายอ่อน อืม หอม ต้านไวรัสนำนำเด้ไอ้กระชาย ทำอิฐนึกว่าไอ้กระชายขาวมันบ่แม่นพี่น้องมันเป็นกระชายแดง กินง่ายๆพี่น้องเอ้ยอาหารใกล้สิ้นเดือนพี่น้อง อืมกุ้งสด อู้ จังซี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยความแซ่บบ่ให้เว้าแล้ว กินเพื่ออยู่กินเพื่อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานได้พี่น้อง คันสิกินหรูอยู่แพงมันก็ ลำบากแหน่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าต้นทุนเรามันน้อย แล้วก็ขอบใจ เอฟ ซี หลายๆเด้อ ทุกคน ที่กดไลค์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กดติดตามเนาะทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณหลายๆเด้อ อืมปูนี่ก็แซ่บๆปู มันบ่เค็มพี่น้อง แซ่บหลาย กินข้าวคนละมุมคนละแจพี่น้องเอ้ย อยู่รอบๆโรงงานนั่นแหละ หลายคน กินไปกินมันพี่น้อง แซ่บ อืมน้ำคา ลำคานี่ก็โป้งแท้บ่ทันพี่น้องเอ้ย มักสุดใจเลย หลายเติบพี่น้อง หกสิบบาท เผ็ดพี่น้องเอ้ย ขนาดสั่งบอกว่าบ่เผ็ดปานใดเผ็ด กินจนน้ำหูน้ำตาพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย กินคนเดียวแซ่บคือกันพี่น้อง แซ่บคือกัน คันมีหมู่กินเนี่ยแฮ่งสิแซ่บกว่านี้ บ่มีเนื้อไปปู มัน เผ็ดพี่น้องสุดยอด กินอยู่มุมเก่ามุมเดิมเลยพี่น้องเอ้ย อยู่หลังโรงงาน นี่ โอ้กุ้งหลายตัวอยู่เว้ยกุ้ง ปูก็ใส่ให้สองตัว กุ้งหนึ่งห้าตัวพี่น้อง หวานหวาน กุ้งสด โอ้สุดยอด แซ่บ เผ็ดหลายพี่น้อง อ่า ชายหอมหอม สุดยอดเผ็ดหลาย โอ้อันนี้มีมันเซเว่ยพี่น้อง นี่มัน โอ้แซ่บ ไข่ ไข่กับมัน โอ้ย หอม
แล้วไง
มา
กินแล้วบ่
อืม
มาทันบ่ล่ะ
ส้มตำ อืม
ห่วยใส่
ดีแล้ว
ทันมาทันมาเพิ่นแล้วบ่
เบิดแล้วเดือนหน่อยหนึ่งนี่
ห่วยเฮ้ยถ่ายคลิปบ่เนี่ย
มา อืม
ถ่ายคลิปบ่เอาโอ้ยสบายดีพี่น้อง
แม่น คันบ่ขี้เกียจข่อยก็กินโลดนี่มันสิเบิดแล้ว
โอ้เอาเป็นจะบ่อยากแค่ จะค่ำเนี่ย
ข่อยเอามืองมเด้นี่
สั่งว่า
อีหลีตัว
ห่วย อืมสิลองชิมเบิ่งแล้วมันสิเป็นจังไดฝีมือเจ้า อิหยังเนี่ย
ไอ้ ยอดผักไส้
อิหยังคือผักไส้ ว่า
อ๋อยอดมะระขี้นกนะ
บอกไปจะฟังยากเจ้าก็ได้ มักห่าเนี่ยนะ
แม่น
กินกับหยังเนี่ยกับข้าวใส่ข้าวเจ้า
เด้อยู่ข้างล่าง
โอ้ยมาเสียงแหงลางเขาก็ได้ อยากกินน้ำบ่เนาะ
เอาโลด
เอามามาจะคำยังไง
อืม
เอาล่ะพี่น้อง ซิมมันเบาท้องกันพุ่นน่ะเฮียปากเฮียคอพี่แต่บ่อยากนำเนี่ย
เผ็ดหลาย
โอ้ฮะ
เผ็ดหลาย
เผ็ดแต่ผู้สั่งเผ็ด
ขนาดสั่งบ่เผ็ดอันนี้
ใส่ ตำบักหุ่ง
อืม กินทั้งน้ำหูน้ำตาโอ้แซ่บหลาย
นักเอียงแก้ม
นี่แหละผักหน่อยหนึ่งนี่สองสามอย่างเลยนี่
โอ้
อืม
อืม ใส่พี่น้องมาเตรียมกันพี่น้อง
เผ็ดหลายพี่น้อง
มันคือหวานหน่อย
บาโบแล้วมาบ่ทันเดือนหน่อยหนึ่งพี่น้อง
อืม เอา ลาพี่ลาน้องคนไปขอจะกินล้างไว้ก่อนละ
เอา พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะ กับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อกำลังใจเด้อพี่น้อง
อืม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆเอาสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ว้าน้ำหูน้ำตาแตก